มาแล้ว
รอรอรอมันกำลังมา
รอเลยรอเลยเพื่อน รอซัดหน้ามันเลย
สองตัวปะวะ
สองตัวเอง
ใจเย็นเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
ซันเดย์อย่าขยับ
เยี่ยมจะได้ยินเสียงกูปะเนี่ย เชี่ยเสียง เหี้ย ใครจะเป็นผู้โชคดีครับผม ใครจะเป็นผู้เอ้ยมาแล้ว
ใจเองตัวเอง
นี่ไงหลับ
ไม่ได้แดกผมหรอก
richmanshop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเพื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Choice ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต ที่สามารถผ่อนสูงสุดได้นานถึงสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE เติมถูกเติมคุ้มเติมไวพร้อมบริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง richmanshop ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมเข้ามาเติมกันเยอะๆนะครับ เอาละครับไป
ฮะ
เกมนี้เรามาจับ AR ห้าเจ็ด
ไม่เห็นว่าจะไม่คืนอีกแล้วไอ้
นะผมนี่ แต่งแบบขึ้น scope ไวๆหน่อยแล้วกัน
ไอ้
มา ไปดูโอ้โหเปิดมาก็เจอเลยครับตรงนี้เกิดตรงนี้ที่ไรเดือดทุกที
แล้วไม่มีวะ นั่งนิ่งๆเลยนั่งนิ่งๆเลย
ไปเดี๋ยวเราไปชมในเกมดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมผมจะรอดหรือเปล่าคลิปนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วรอเลยรอเลยเพื่อนรอซัดหน้ามันเลย สองตัวเอง ซันเดย์อย่าขยับ โอ้ยเฮียวิ่งติดรถเมื่อกี้วิ่งอยู่ตรงไหนวะอา
หลังแถวรถถังพี่แถวรถถัง ถังตัวหนึ่ง
โอ้ยไอเวนเอาระเบิดใส่ตัวเองอ้า
มันรอพี่มันรอมันรอ
วิ่งกลับไปฝั่งนู้นแล้วมั้งไอ้สัตว์ ที่มันวิ่งมาติดติดเลยเว้ย อยากไปเก็บระเบิดมากเลยกูระเบิดกูจะหมดแล้วเก็บระเบิดก่อนเลย
ได้ได้พี่ได้เลยเก็บไปเก็บเลย
เออเออเออ
พี่อาสโคบไกล
ถอยไปไหนวะ
พี่เป็นพี่เป็นใช้สโคบอะไรครับ
ตามที่กูนี่เพื่อน เอาเอาแบ่งกันแบ่งกัน คนละสองลูกกูได้จากมันมาสองลูก มันอยู่ไหนวะ มึงจะดันไปทางนี้จริงเหรอ เชี่ยลูกอะไรเนี่ย กูไม่ได้แข่งลูกกูลูกดำปะเนี่ย เชี่ยก็ศูนย์สี่ด้วยเอาเรื่องเชี่ยแล้วแม่งพกมาสี่แม็กอะ
ล่าสุด เสียงอยู่ตรงนี้อ่ะพี่ ประมาณแถวๆนี้อ่ะ
เอาไงเอาไง แล้วก็มีบ้านพักด้วยนะ
ใจเนื้อใจเนื้อใจเนื้อ คนละตีคนละตี
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงบ้านบ้านเดี๋ยวพี่ตรงบ้านเดี๋ยวครับ
มันดักอยู่ใช่ไหม อยู่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ หน้าหน้าพี่อาร์มีหน้าพี่อาร์มีผมใส่กระสุนนะ หน้าพี่อาร์มีสองตัว
แป๊บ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 นึงแป๊บนึง สักครู่ บ้านพักว่ะ
อ่ารู้เห็นอยู่ ดิจิตอล
ใช่วะ
ดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ตายแล้วเหรอ
ในบ้านตัวนึง
เออเออเออ เออเออเออกูซอกูกูนี่อยู่ครบอยู่ครบอยู่ ปั๊มยาไปก่อนปั๊มยาไปก่อนเออมึงปั๊มยาไปก่อน
ระเบิดแล้วพี่
น็อกน็อก
ยังข้างหลังพี่ข้างหลังมีข้างหลังข้างหลัง ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้เลยพี่เว้น โอ้บอทอีกไปเลย
ตรงไหน ข้างหลังเหรอ
บอทบอทพี่บอทบอทบอท
อ่ะ แบ่งกัน ในบ้านพักมันดักใครอยู่วะ ท่านเดฟไปเก็บของดิไม่เก็บของแล้ว พี่หาระเบิดก่อน
พี่พี่พี่เบนยิง
เก็บไปให้หมด พี่หาระเบิด มันมีระเบิดบ้างไหมตัวมันอะ
ผมไม่มีเลยนะตัวผม
เอ้ยเฮียโมซินเหรอ อุ้ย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 จ้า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  จ้าจ้าจ้า โอ้ยอ้ออ้อ ไม่แดกกูหรอกไม่แดกกูหรอกไอ้สัตว์กูอะ แบบเจ้าเจ้า
หลอกแบบดิจิตอล ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เจมหนึ่งหนึ่งศูนย์นะเพื่อนไอ้สัตว์
พี่ยาเห็นม้าผมไหมพี่
แม่ย้อยเกือบแหก
มันมันข้ามมันนะ
น่าจะน่าจะน่าจะลูกสามลูกสี่
เดี๋ยวแล้วพี่เสร็จแล้ว สโมกสโมกก่อน
ไม่ต้องสโมกกับเพื่อนมันไม่มีหรอก มันยิงไม่ทันหรอกมันยิงไม่คม
ตัวผมหนักกัน
เฮ้ยเฮียเต็มตี้เลยอะ ตี้มันก็อ้อมมาเล่น เออเออ เออเออ เฮ้ยมาแล้ว
มันยิงผมมันยิงผมมันยิงผม
สวย สวยสวยสวย
รับใช่
กูต้องถอดกระเป๋าเล่นแล้ววะ เหมือนจะหนัก เอ้ตัวข้างในนี่บอทนะ มีก่อนดันไปเล่น ดันฝั่งอื่นดันฝั่งอื่นอะดันฝั่ง ดันฝั่งที่มันไม่โล่งฝั่งแคบ
ขวา ขวาขวาไม่ได้อะขวาไม่ขวาเข้าไม่ได้ ขวามีที่กำลังมา
มิติหลุดหน้ากู ไปไหนแล้ววะ มีเสียงหลุดหน้ากูด้วยวะ บ้านไหน เอาบ้านพักเหรอ
เกี่ยวนี่เหรอพี่
บ้านพักมีปะเนี่ยเหี้ย
พี่ผมมาตีบ้านพักนะพี่ไม่น่าออก
แถวไหน อืม เฮ้ยเหี้ยกระเป๋ากูหายไอ้สัตว์อะ ยังอยู่ยังอยู่
พี่แค่ข้างหลังก่อน
เฮ้ยนั่นไง ตายไปซะ
พี่เมื่อกี้มีเสียงโหลดอีกอยู่นะ
อ้าวจริง เล่นเงียบซะด้วยนะ
พี่อาใช้ปืนอะไรอ่ะ
เหี้ยมันนอนติดอยู่นี่ไงเวน
เจ็บชิบหายเลย
ดูสิ เอ็ม โฟร์ เก็บเสียงอ๋อไอ้เหี้ย เอ็ม โฟร์ เก็บเสียง แล้วกระเป๋ามันล่ะ เหี้ยนี่เหลี่ยม
เอ้ยเว้ยเอ้ยมันเก็บปืนผมไป เนี่ย จะไม่ทันนะ
เหี้ยออกไหนนะ
เอาเอากระบอกนี้ก็ได้ เจ้าเรา
ไปไปรีบไป ไม่ทันนะเว้ย
ทันทัน
หืม
ทันมาที่ตอนนี้ทัน
ไปไป เหลืออะไรบ้างปะมีเหลืออะไรบ้างก็บอกนะ เอง เชี่ยนี่อะไร เอ็ม โฟร์ ทั้งนั้นเลยจ้ะ เนี่ยเกาะเก็บไม่เก็บ สไน ไหนวะ ทิ้งอยู่ไหนอะไรเวย
ยังไงเอามาพี่ไอ
ได้ดิเพื่อน กูมีเกาะกำบังนะเว้ยเฮ้ยอาร์มได้ปืนอะไรไอ้สัตว์ เอส โฟร์ เหรอ